ราชวงศ์มหิธรปุระ ข้อสันนิษฐานใหม่ โดยอาจารย์ดุสิต ทุมมากร นักโบราณคดีชำนาญการพิเศษ ผู้อำนวยการกลุ่มโบราณคดี สำนักศิลปากรที่ 8 ขอนแก่น เรื่องราวเกี่ยวกับราชวงศ์มหิธรปุระนี้ ถือว่าเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ โบราณคดีสำคัญอีกเรื่องหนึ่งของดินแดนภาคอีสานของประเทศไทย ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 17-18 เนื่องจากพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 ปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์นี้มีครอบครัววงญาติอยู่ที่เมืองมหิธรปุระ นักวิชาการจึงเรียกราชวงศ์ของพระองค์ว่า ราชวงศ์มหิธรปุระและที่สำคัญเรื่องราวส่วนใหญ่ของกษัตริย์ราชวงศ์นี้พบอยู่ในดินแดนแถบภาคอีสานของประเทศไทย เช่น ปราสาทพนมวัน จังหวัดนครราชสีมา เมืองนครจำปาศรี อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม ปราสาทพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ ปราสาทพิมาย จังหวัดนครราชสีมา และพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศกัมพูชาที่ติดต่อกับภาคอีสานของไทยเช่น ปราสาทพนมสันดัก ปราสาทพระวิหาร เป็นต้น ด้วยเหตุนี้จึงมีนักวิชาการหลายท่านสันนิษฐานว่าเมืองมหิธรปุระนี้ควรจะตั้งอยู่ในดินแดนแถบภาคอีสานของประเทศไทยที่สำคัญเช่น อาจารย์อมราศรีสุชาติกล่าวว่าเมืองมหิธรปุระน่าจะมีความสัมพันธ์กับปราสาทพระวิหารโดยมีกำสเตงมหิธรวรมันเจ้าเมืองวิเพทะผู้มีหน้าที่ดูแลปราสาทพระวิหารเป็นต้นสกุลของราชวงศ์มหิธรปุระ ต่อมาพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งได้สั่งให้กำสเตงมหิธรวรมันพร้อมด้วยวงญาติย้ายเมืองไปอยู่ที่ดินแดนแห่งลังโคนหรือเมืองมหิธรปุระอันได้แก่ดินแดนแถบเขาพนมรุ้ง ขณะที่อาจารย์สุจิตวงศ์เทศสันนิษฐานว่าบริเวณลุ่มแม่น้ำมูลเป็นที่ตั้งของรัฐมหิธรปุระซึ่งเป็นจุดกำเนิดของราชวงศ์มหิธรปุระผู้มีความเกี่ยวข้องกับพระเจ้าสุริยวรมันที่สองผู้สร้างปราสาทนครวัด นักปราชญ์บางท่านเชื่อว่าปราสาทพิมายมีอายุราวพ.ศ. 1600 เป็นศาสนสถานที่สำคัญที่สุดและอาจเป็นศูนย์กลางของมหิธรปุระ อย่างไรก็ดีมีข้อสันนิษฐานประการหนึ่งก็คือชื่อมหิธรนี้พบในจารึกหลายหลักในดินแดนภาคอีสานระบุว่าเป็นชื่อตำแหน่งขุนนางแห่งราชสำนักเขมรโบราณที่รับราชการอยู่ในแถบภาคอีสานของประเทศไทยในช่วงพุทธศตวรรษที่ 15-17 ได้แก่ จารึกปราสาทปลายบัตร 3 พ.ศ.
2468 กล่าวว่า รัชกาลพระเจ้าศรีอีสานวรมันที่สองมีพระราชโองการถึงขุนนางชั้นผู้ใหญ่ในดินแดนแถบพนมรุ้งมีขุนนางชื่อกำสเตงอัญญมหิทละวรมันรวมอยู่ด้วย ศิลาจารึกปราสาทพระวิหาร1 พ.ศ. 1581 พบที่ปราสาทพระวิหารประเทศกัมพูชาติดชายแดนไทยด้านจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งทรงสั่งให้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายข้าราชการผู้ปกครองเมืองวิเพทะโดยสั่งให้กำสเตงศรีมหิธระวรมันเจ้าเมืองวิเพทะซึ่งมีหน้าที่ดูแลปราสาทพระวิหารย้ายวงญาติไปสร้างเมืองใหม่อยู่ที่ดินแดนแห่งลังโคนและมอบเมืองวิเพทะให้อยู่ในความดูแลของกำสเตงศรีสุกัมมาสเตงิ จารึกปราสาทพระวิหาร4 พ.ศ. 1581 นอกจากจะกล่าวถึงเรื่องราวเดียวกับจารึกปราสาทพระวิหารหนึ่งแล้วยังกล่าวเพิ่มเติมว่าพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งได้มอบดินแดนให้ชาวไทยดำหรือคนผิวสีดำที่จงรักภักดีคือพระกมรสเตงิและให้ย้ายญาติชนผิวดำที่มีนิสัยดุร้ายกบฏมาทุกรัชกาลไปอยู่ในดินแดนลุ่มลุ่มดอนดอนจึงเป็นไปได้ว่าพระกมรสเตงิซึ่งเป็นชนชาติไทยดำน่าจะเป็นคนเดียวกับสเตงศรีสุกัมมาสเตงิเจ้าเมืองวิเพทะคนใหม่ส่วนญาติชนชาติไทยดำที่ถูกย้ายก็คือ กำสเตงศรีมหิธระวรมันนั่นย่อมแสดงว่าในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งดินแดนแถบปราสาทพระวิหารถูกปกครองโดยข้าราชการชนชาติไทยดำด้วยเหตุนี้จึงน่าเชื่อว่ากำสเตงศรีมหิธรปุระเป็นชนชาติไทยดำผู้ที่พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งไม่ไว้วางใจจึงถูกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่ดินแดนแห่งลังโคนซึ่งในจารึกกล่าวว่าเป็นที่ลุ่มลุ่มดอนดอนอีกด้วย ส่วนคำว่าชนชาติไทยดำนั้นน่าเชื่อว่าไม่ใช่ชนชาติเขมรหรือมอญแต่น่าจะเป็นชนชาติไทยเสียมหรือสยามสาขาหนึ่งซึ่งจิตรภูมิศักดิ์กล่าวว่าคำว่าไทยไม้มาลัยหรือไทยไม้มาลายยอยักษ์นั้นเป็นคำที่เรียกตนเองของคนไทยมาแต่ในอดีตหมายถึงคนสังคมเสรีอิสระหรือเอกราชและผู้เป็นใหญ่ส่วนคำว่าเสียมหรือสยามเสียนเสียมเซมเป็นชื่อที่คนชนชาติอื่นๆเรียกคนไทย ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 18 มีจารึกสำคัญสองหลักที่กล่าวถึงสายตระกูลราชวงศ์นี้ หลักหนึ่งคือ จารึกปราสาทพระขัน ประเทศกัมพูชา สร้างโดยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ราวพุทธศตวรรษที่ 18 จารึกปราสาทพระขันได้กล่าวถึงราชสกุลของพระองค์ตอนหนึ่งว่า พระเจ้าชัยวรมันที่ 6 ทรงครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งอาณาจักรเขมรโบราณที่เมืองศรียโสธรปุระ ทรงมีครอบครัววงญาติอยู่ที่เมืองมหิธรปุระ โดยพระกนิษฐาของพระองค์ทรงมีพระราชธิดา ซึ่งเป็นพระราชมารดาของพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองและพระราชโอรสองค์หนึ่งที่มีอำนาจมาก ทรงพระนามว่าพระเจ้าศรีมหิทราทิต ซึ่งเสกสมรสกับพระนางราชปตินทละลักษมี มีพระราชโอรสองค์หนึ่งที่มีอำนาจมาก คือพระเจ้าธรณีนทรวรมันที่สองผู้ทรงนับถือพุทธศาสนามหายาน ซึ่งก็คือพระราชบิดาของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 จารึกอีกหลักหนึ่งคือ จารึกปราสาทพนมรุ้ง7ซึ่งหิรัญยะ บุตรท่านนเรนทราทิต ผู้สถาปนา ปราสาทประธาน ปราสาทพนมรุ้งในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 17 ได้สร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 18 กล่าวถึงราชวงศ์ของท่านว่า สืบราชสกุลมาจากพระเจ้าหิรัญยะวรมัน และพระนางหิรัญยะลักษมี มีถิ่นฐานเดิม อยู่ที่กสิตินทราคราม ทรงมีราชโอรสได้เป็นกษัตริย์ ปกครองอาณาจักรเขมรโบราณจำนวน3องค์ คือพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 พระเจ้าธรณินทรวรมันที่ 1 และพระศรียุพราช โดยทรงมีพระราชนัดดาที่เกิดจากพระราชธิดาองค์หนึ่งเสกสมรสกับพระเจ้ากสิตินทราทิต มีพระราชโอรสที่มีอำนาจมากองค์หนึ่งได้เป็นกษัตริย์ อาณาจักรเขมรโบราณ คือพระเจ้าสุริยวรมันที่สองซึ่งมีพระราชธิดาองค์หนึ่ง คือพระนางภูปตินทละลักษมี ซึ่งเป็นพระมารดาของท่านนเรนทราทิต จารึกสองหลักนี้สลักในช่วงเวลาใกล้เคียงกันในช่วงพุทธศตวรรษที่ 18 แม้จะกล่าวถึงสายตระกูลเครือญาติเดียวกัน แต่มีเนื้อหาแตกต่างกันบ้างในรายละเอียด โดยเฉพาะตัวบุคคลตรงกันทั้งสองหลักมีแตกต่างกันบ้าง ตรงชื่อเมือง โดยในจารึกปราสาทพระขันมีเมืองสำคัญคือ เมืองมหิธรปุระ ซึ่งเป็นถิ่นวงญาติของพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 และต่อมาได้ปกครองโดยพระเจ้าศรีมหิทราทิต ซึ่งเป็นพระอัยกาของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ส่วนในจารึกพนมรุ้ง7มีเมืองสำคัญคือ เมืองกสิตินทราคราม มีกษัตริย์ปกครองคือ พระเจ้ากสิตินทราทิต ซึ่งเป็นพระราชบิดาของพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองจึงแสดงให้เห็นว่า ราชวงศ์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 และท่านนเรนทราทิตสืบสายราชสกุลเดียวกันเพียงแต่ปกครองบ้านเมืองคนละเมืองโดยสายของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ปกครองมหิธรปุระส่วนสายของพระเจ้าสุริยะวรมันที่ 2 และท่านนเรนทราทิตปกครองเมืองกสิตินทราคามจากข้อสังเกตดังกล่าวจะเห็นได้ว่ากัมสเตงศรีมหิธรวรมันเจ้าเมืองวิเพทะน่าจะมีความสัมพันธ์กับราชวงศ์มหิธรปุระเนื่องจากมีระยะเวลาใกล้เคียงกับการสถาปนาราชวงศ์มหิธรปุระโดยพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 ในช่วงต้นพุทธศตวรรษที่ 17 แม้ว่าดินแดนแห่งลังโคนที่สร้างเมืองของมหิธรวรมันยังไม่แน่ชัดว่าอยู่ที่ใดแต่เชื่อว่าอยู่ในเขตภาคอีสานของประเทศไทยและดินแดนแห่งนี้คงเป็นบ้านเมืองตามแบบวัฒนธรรมเขมรโบราณที่มีลักษณะเป็นที่ลุ่มคือแหล่งน้ำและมีที่ดอนคือที่สูงหรือภูเขานอกจากนี้ยังต้องมีความสัมพันธ์ด้านศิลปกรรมกับปราสาทพระวิหารตลอดจนมีความเจริญรุ่งเรืองในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 อีกด้วยซึ่งเมื่อตรวจสอบหลักฐานทางโบราณคดีในดินแดนภาคอีสานพบว่าในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 16 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 17 ดินแดนแถบแอ่งโคราชซึ่งมีวัฒนธรรมเขมรโบราณเจริญรุ่งเรืองอย่างมากนั้นไม่พบว่ามีการสร้างศาสนสถานมากนักศาสนสถานส่วนใหญ่มีอายุอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 ขึ้นไปและกลางพุทธศตวรรษที่ 17 ลงมาเช่นปราสาทเมืองต่ำมีอายุการสร้างราวกลางถึงปลายพุทธศตวรรษที่ 16 ปราสาทพนมรุ้งแม้จะมีการสร้างศาสนสถานตั้งแต่ช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 15 คือปรางอิฐและปรางน้อยราวช่วงกลางถึงปลายพุทธศตวรรษที่ 15 ร่วมสมัยปราสาทเมืองต่ำ ส่วนปราสาทประธานปราสาทพนมรุ้งสร้างขึ้นในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 17 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 18 ส่วนปราสาทประธานปราสาทพิมายสร้างขึ้นในช่วงกลางพุทธศตวรรษที่ 17 ขณะที่ดินแดนแถบแอ่งสกลนครที่อยู่ด้านทิศตะวันออกของเทือกเขาภูพานมีเมืองสกลนครเก่าหรือเมืองหนองหารหลวงริมฝั่งหนองหารหลวงซึ่งเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเมืองแห่งนี้เป็นเมืองในคติวัฒนธรรมเขมรโบราณที่เจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 16 ถึงกลางพุทธศตวรรษที่ 17 บริเวณภายในตัวเมืองนอกเมืองและบริเวณใกล้เคียงได้สำรวจพบศาสนสถานประเภทปราสาทในคติวัฒนธรรมเขมรโบราณก่อสร้างขึ้นหลายแห่งที่สำคัญเช่นเมืองสกลนครเก่ามีลักษณะแผนผังเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีคูกำแพงเมืองล้อมรอบขนาด 1,500 คูณ 1,350 เมตร ภายในเมืองมีโบราณสถานสำคัญคือพระธาตุเชิงชุมซึ่งเดิมเป็นปราสาทในศิลปะเขมรโบราณพบจารึกบริเวณวงกรอบประตูทางเข้ามีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 กล่าวถึงกำสเตงและโขนพล ซึ่งเป็นหัวหน้าหมู่บ้านทำการกำหนดหลักเขตที่ดินและการถวายสิ่งของแด่ศาสนสถานด้านหน้าปราสาทมีบารายขนาดใหญ่ด้านนอกเมืองสกลนครเก่าด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ระยะทางประมาณ2กิโลเมตรมีพระธาตุดุมซึ่งเป็นปราสาทศิลปะเขมรโบราณในคติศาสนาฮินดูอายุราวปลายพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ตั้งอยู่ในเขตวัดพระธาตุดุมอำเภอเมืองสกลนคร พระธาตุนารายณ์เจงเวงปราสาทในคติศาสนาฮินดูไสยวนิกายศิลปะเขมรสมัยบาปวนตอนปลายราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 17 มีภาพสลักพระนารายณ์บรรทมศิลป์และพระศิวะนาฏราชตลอดจนภาพสลักมหากาพย์รามายณะที่มีความสัมพันธ์กับบรรดาศาสนสถานสำคัญที่ราชวงศ์มหิธรปุระสร้างขึ้นเช่นปราสาทหินพิมายจังหวัดนครราชสีมาปราสาทหินพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์เป็นต้น ห่างจากตัวเมืองสกลนครเก่าไปทางทิศตะวันตกประมาณ 22 กิโลเมตรในเขตอำเภอพันนานิคมมีโบราณสถานสำคัญคือพระธาตุภูเพ็กที่ตั้งอยู่บนยอดภูเพ็กหนึ่งในยอดเขาสูงในเขตเทือกเขาภูพานโดยอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 522 เมตรมีลักษณะเป็นปราสาทขนาดใหญ่ประเภทศาสนาบรรพตในคติศาสนาฮินดูไสยวนิกายก่อด้วยหินทรายทั้งหลังมีศิวลึงเป็นประธานของศาสนสถานมีอายุราวปลายพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ที่อาจเทียบได้กับปราสาทพระวิหารประเทศกัมพูชาแม้ศาสนสถานแห่งนี้จะสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์เนื่องจากยังไม่มีการแกะสลักลายประดับแต่ก็มีการใช้งานประกอบพิธีกรรมแล้วนอกจากนี้แล้วประติมากรรมรูปพระโพธิสัตว์ในอาคารทรงสามเหลี่ยมอายุราวปลายพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ถ้ำพระอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทจังหวัดอุดรธานีตามคติพุทธศาสนามหายานก็แสดงอิทธิพลศิลปกรรมจากปราสาทพระวิหารเป็นอย่างมาก และเมื่อพิจารณาถึงที่ตั้งของเมืองสกลนครเก่าที่มีภูพานเป็นปราการบนยอดภูพานมีพระธาตุภูเพ็กเป็นศาสนาบรรพตเหนือยอดเขาเช่นเดียวกับปราสาทพระวิหารมีหนองหารหลวงเป็นแหล่งน้ำใหญ่เป็นคลังปลาอันอุดมสมบูรณ์เช่นเดียวกับทะเลสาบแห่งเมืองพระนครประเทศกัมพูชาที่แวดล้อมด้วยที่ราบกว้างใหญ่อันอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การปลูกข้าว ทอดยาวสู่แม่น้ำโขงจนถึงฝั่งประเทศลาวและเวียดนามที่มีสภาพเป็นเทือกเขาสูงอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์และสัตว์ป่าตลอดจนชนพื้นเมืองทำให้สามารถสร้างบ้านแปลงเมืองได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะขุนนางยศกำสเตงที่จัดสรรที่ดินกับข้าราชการและประชาชนในเขตพระธาตุเชิงชุมนั้นก็มีอายุร่วมสมัยกับกำสเตงมหิธรวรมันที่ย้ายจากปราสาทพระวิหารมายังดินแดนแห่งลังโคนพอดีคือในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 นอกจากนี้แล้วอาจารย์ศรีศักดิ์วลิโพดมกล่าวว่าในภาคตะวันออกเฉียงเหนือแม้ไม่ปรากฏหลักฐานชื่อของรัฐหรือเมืองสำคัญในช่วงเวลาระหว่างพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ก็ตามแต่ก็พบหลักฐานทางโบราณคดีที่แสดงถึงเมืองขนาดใหญ่ที่น่าจะเป็นศูนย์กลางของรัฐได้เช่นเมืองพิมายในลุ่มแม่น้ำมูลของแอ่งโคราชและเมืองหนองหานหลวงจังหวัดสกลนครด้วยเหตุนี้จึงอาจสันนิษฐานได้ว่าดินแดนแห่งลังโคนที่กำสเตงมหิธรวรมันได้รับพระราชทานจากพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งให้มาสร้างเมืองใหม่ในนามเมืองมหิธรปุระน่าจะได้แก่พื้นที่บริเวณเมืองสกลนครเก่าหรือเมืองหนองหานหลวงในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 16 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 17 โดยมีผู้สืบต่อสำคัญคือพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 และพระเจ้าธรณินทรวรมันที่ 1 ซึ่งทั้งสองพระองค์คงใช้เมืองแห่งนี้เป็นฐานอำนาจในการทำสงครามขยายอำนาจเพื่ออ้างสิทธิในการปกครองอาณาจักรเขมรโบราณกับกษัตริย์อีกองค์หนึ่งที่เมืองพระนครประเทศกัมพูชาและเป็นไปได้ว่าพระองค์อาจครองราชย์อยู่ที่เมืองมหิธรปุระซึ่งได้เจริญรุ่งเรืองกลายเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมเขมรโบราณของบ้านเมืองในดินแดนแอ่งสกลนครแอ่งโคราชตลอดจนบางส่วนของประเทศลาวโดยเมืองแห่งนี้นับถือทั้งศาสนาพุทธมหายานและศาสนาฮินดู จนถึงในสมัยพระราชนัดดาของพระองค์คือพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองราวกลางพุทธศตวรรษที่ 17 การทำสงครามกับอาณาจักรเขมรโบราณได้สิ้นสุดลงพระองค์สามารถผนวกดินแดนเข้าเป็นปึกแผ่นทรงครองราชย์ที่เมืองพระนครและสร้างปราสาทนครวัดอันยิ่งใหญ่เพื่อเป็นศาสนสถานประจำรัชกาลของพระองค์พร้อมกันนั้นพระราชวงศ์และขุนนางสำคัญของพระองค์ก็ได้สร้างศาสนสถานสำคัญในดินแดนแถบภาคอีสานของประเทศไทยเช่นนเรนทราทิตซึ่งมีศักดิ์เป็นพระราชนัดดา สร้างปราสาทพนมรุ้งกมรเตงอัญญศรีวีเรนทราธิบดีเจ้าเมืองโฉกวกุลขุนศึกสำคัญสถาปนาศรีวีเรนทราสมซึ่งน่าจะได้แก่ปราสาทประธานปราสาทพิมายเพื่อถวายแด่กมรเตงชคตะวิมายะและบุคคลผู้นี้เป็นหนึ่งในแม่ทัพสำคัญในภาพสลักกระบวนทัพอันยิ่งใหญ่ที่ปราสาทนครวัดของพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองร่วมกับกองทัพจากเมืองสำคัญต่างๆรวมทั้งกองทัพเสียมกุกซึ่งอาจได้แก่กองทัพไทยดำจากถิ่นฐานเดิมที่เป็นเครือญาติของพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองที่มหิธรปุระหรือเมืองสกลนครเก่าก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามถิ่นฐานเดิมของราชวงศ์มหิธรปุระที่ปราสาทพระวิหารและดินแดนแถบจังหวัดศรีสะเกษก็ยังมีความสำคัญอย่างมากต่อกษัตริย์ราชวงศ์มหิธรปุระโดยมีกษัตริย์ราชวงศ์นี้จำนวน3พระองค์ที่ขึ้นครองราชย์โดยพราหมณ์ภควัตบาทกมรเตงอัญญคุรุศรีทิวากรบัณฑิตแห่งปราสาทพระวิหารเป็นผู้ประกอบพิธีราชาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์คือพระเจ้าชัยวรมันที่6พระเจ้าธรณินทรวรมันที่1และพระเจ้าสุริยะวรมันที่2ซึ่งในจารึกปราสาทพระวิหาร2กล่าวว่า เท้าของพราหมณ์ผู้นี้ข้างหนึ่ง วางอยู่เหนือพุ่มพระหัตถ์และอีกข้างหนึ่ง วางอยู่เหนือพระเศียรของพระเจ้าสุริยะวรมันที่สอง ด้วยเหตุนี้จึงน่าเชื่อได้ว่าดินแดนแถบปราสาทพระวิหารและจังหวัดศรีสะเกษอาจจะเป็นที่ตั้งเมืองกสิตินทราครามเมืองสำคัญเมืองหนึ่งของราชวงศ์มหิธรปุระสายตระกูลของพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองที่จารึกปราสาทพนมรุ้ง7กล่าวถึงนั่นเอง